สืบเนื่องมาจากการอภิปราย แถลงนโยบายของรัฐบาลคุณอนุทินนะครับนะที่คุณรังสิมันต์โรมได้อภิปราย เกี่ยวกับเรื่องของ พฤติกรรมนะครับของ ร้อยเอกธรรมนัสนะครับนะว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณบอยสมิธอะไรต่างๆอย่างนั้นนะครับนะ แล้วก็แก๊งสแกมเมอร์นะครับนะก็ทำให้มันเกิดการ วิวาทะกันนะครับนะทั้งในสภาและก็นอกสภานะครับนะมีหลายคนมาถามผมว่าเอาแล้วอย่างนี้ครูอยู่ฝั่งไหนว่าฝั่งคุณรังสิมันต์โรมหรือฝั่งร้อยเอกธรรมนัสนะเพราะร้อยเอกธรรมนัสนะท่านก็แบบเหมือนเหมือนท่านก็จะฟ้องร้องนะครับนะมันเกิดเป็นคดีความขึ้นมาถามว่าผมจะอยู่ฝั่งไหนผมตอบอย่างนี้ครับก็คือคุณรังสิมันต์โรมนะครับเขาก็เป็นสสฝ่ายค้านนะครับนะเขาก็มีหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลถูกไหมครับนะในขณะเดียวกันร้อยเอกธรรมนัสท่านเป็นถึงรองนายกนะครับเป็น เป็นรัฐมนตรีเป็นรองนายกนะครับนะท่านเป็นฝั่งรัฐบาลถูกไหมครับเมื่อฝ่ายค้านเขามีข้อสงสัยนะครับเขามี อะไรที่เหมือนได้ข่าวมามีไม่ชอบมาพากลถูกไหมครับเขาก็มาอภิปรายในสภาเขาก็สอบถามทางในสภานะครับนะร้อยเอกธรรมนัสจริงๆแล้วท่านเป็นรองนายกท่านก็มีหน้าที่เข้ามาชี้แจงนะเข้ามาตอบถูกไหมครับนะแต่เหมือนท่านจะไม่ไม่ชี้แจงท่านไม่ตอบแต่ท่านก็จะออกจะใช้คำว่าจะฟ้องร้องนะครับนะเพราะทำให้เสียหายไอ้ตรงนี้นะครับนะที่ผมมีความรู้สึกว่ามันคลางแคลงใจอยู่นิดหนึ่งนะครับนะที่ท่านจะฟ้องเนี่ยครับนะ และที่สำคัญก็คือฟ้องแทนที่ท่านจะฟ้องที่กรุงเทพถูกไหมครับเพราะ เขาอภิปรายในกรุงเทพถูกไหมครับท่านกลับไปฟ้องที่พะเยานะหรือไปฟ้องที่ตากใบไอ้ตรงนี้มันมีความรู้สึกว่ามันมันแปลกๆไปอยู่นะครับนะอยากจะบอกว่าเอ๊ะท่านร้อยเอกธรรมนัสท่านเป็นรัฐบาลนะครับนะถ้าท่านใครอภิปรายแล้วท่านฟ้องเนี่ย ผมว่าท่านก็จะเป็นจุดอ่อนของรัฐบาลนี้แหละนะงั้นถ้าใครมาถามผมว่าเอ๊ะครูครูจะอยู่ฝั่งไหนจะเชียร์ใครเนี่ยจริงๆแล้วเชียร์ข้อมูลที่มันถูกต้องนะครับนะแต่ถามว่าไอ้ข้อมูลที่ถูกต้องเนี่ยตอนนี้เรายังไม่ได้รับคำชี้แจงจาก ร้อยเอกธรรมนัสนะครับนะท่านใช้วิธีการว่าจะฟ้องร้องจะฟ้องร้องนะท่านไม่ได้ชี้แจงข้อมูลเพราะฉะนั้นถามว่าเชียร์ใครตอนนี้ก็ต้องใช้คำว่าเชียร์ฝ่ายค้านให้ในการตรวจสอบรัฐบาลเป็นสิ่งถูกต้องแล้วก็อยากให้ร้อยเอกธรรมนัสท่านมาตอบนะครับท่านจะได้ไม่เป็นจุดอ่อนของรัฐบาลนี้ครับ